สวัสดีครับ ลุงป้าน้าอา พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนนะครับอ่าตอนนี้ผมก็ได้ตื่นเช้ามาอาบน้ำอาบอะไรแต่งตัวกำลังจะไปอ่า จะไปที่ศรีสะเกษนะครับ เพราะว่าผมต้องไปประชุมเรื่องสินค้าอ่าเพราะว่าผมเป็นอ่า สมัครสมาชิกของอ่า บริษัท Big Power ครับอ่า เพราะว่าผมต้องไปประชุมวันนี้นะครับ เพราะว่า ประธานเข้ามาที่ตัวจังหวัดนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ อ่าแล้วก็ตอนนี้ผมก็เมื่อคืนก็ผมก็ได้ เทปูนตรงนี้เนาะเดี๋ยวท่านให้ท่านผู้ชมดูเนาะ นี่นะครับ ปูนกำลังแห้งนะครับ แต่ยังยังแห้งไม่สนิทนะครับ คือเหยียบไม่ได้เพราะเหยียบได้อยู่แต่ว่ามันตรงที่ผมเอ่อเอาไม้กวาด ทำให้มันเป็นร่องๆอ่ะคือว่าอย่า ป้องกันความลื่นนะครับ ป้องกันลื่น ป้องกันลื่นนะครับ นะครับ ช่วงวันนี้ก็จะแห้งแบบสนิทนะครับ ตรงนี้คือเนี่ยผมจะ วางเหล็กฉากตรงนี้นะครับ วางเหล็กฉากอ่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ เหล็กเส้นก็เชื่อมต่อเลยนะครับ แต่ตรงนี้ไปถึงนู้นนะครับเนี่ยอ่ะนะ นี่ครับ นี่ครับคือร่องน้ำมานี่เลยครับร่องน้ำ สังกะสีข้างบนมานะครับ มานี้นะครับ ผมจะกั้นตรงนี้แหละทำเป็นร่องตรงนี้ แล้วก็ให้มาถึงนี้ครับ น้ำก็จะไหลออกไปนี่เข้าไปสู่ร่องนี้นะครับ แล้วก็ทะลุไปทุ่งนา <coughs> แต่ตอนนี้ ยังทำไม่ได้เพราะว่าผมยัง ติดงานอยู่นะครับผมต้องเดินทางไปทางไกลนะครับ อ่า คือเมื่อคืนก็เสร็จงานช่วงประมาณทุ่มหนึ่งนะครับเพราะว่าผมก็ทำสายแล้วผมไม่เคยได้ลงงานเช้านะครับผมทำแบบช่วงสายๆนะครับ อ่า ท่านผู้ชมที่ได้เข้ามาเจอคลิปผมท่านใดที่เจอคลิปผมก็ ถ้าเกิดชอบ ชอบคลิปผมก็อ่า ให้ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อ เพื่อจะได้แจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับอ่า แล้วก็ พ่อแม่พี่น้องแล้วก็ลุงปานาอาที่ได้ กดติดตามผมนะครับอ่า กดไลค์อ่า กดไลค์กด subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อความกำลังใจผมนะครับอ่า ตอนนี้ผมก็จะให้ท่านผู้ชมได้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ผมจะได้ทำต่อนะครับตรงนี้นะ จะได้ทำต่อนะครับ ผมก็ ไม่ได้ทำแต่ตรงนี้อย่างเดียวนะครับก็อย่างที่ผมถ่ายคลิปลงไปให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าผมก็ทำอยู่ในกรอบสระผมก็ยังไม่เสร็จนะครับเพราะว่าผมก็ วิ่งมาทำนี้บ้างทำนู้นบ้างอะไรเงี้ยผมไปไร่บ้างอะไรเงี้ยนะครับ อ่า ตอนนี้ผมก็เวลาก็ สายแล้วนะครับผมต้องเดินทางไกลนะครับผมก็จบวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ